สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับล็อกกี้อีกเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยเนาะกับเสาร์วันอังคาร กับลาวพัฒนาต่องวดของวันพุธเนาะกับตัวเลขแนวทางในคลิปนี้ก็จะเป็นของทั้งหาเซียนเนาะค่ะสาวสาวสาวมีของนับเงินบ่อพาโชค แมวน้อยนำโชคอ่าเลขลับนางฟ้าแล้วก็มาดามคำนวณค่ะสำหรับแนวทางที่เมื่อคืนนี้เข้าไปเต็มๆตรงๆกันอยู่หลายเซียนเนาะอ่า ตัวเลขแนวทางเลขสองตัวเข้าเน้นๆอ่าเข้าตัวตรงๆเนาะค่ะ มีสามเจ็ดและเจ็ดสามแบบออกแปดเก้าแล้วก็เก้าแปดเนาะที่เข้าไปก็มี ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากทั้งหาเซียนนี่หลายๆเนาะค่ะ ทั้งนับเงินบอพาโชค แมวน้อยนำโชคเลขลับนางฟ้าแล้วก็มาดามคำนวณเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็ เอฟ ซี ฟรีแฟนคลับเนาะที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางอยู่อ่าสำหรับรอของเซียนใดอยู่ก็เดี๋ยวใจเย็นเนาะค่ะเพิ่นให้มาเดี๋ยวล็อกกี้ก็จะทยอยลงให้ตอนค่ำเหมือนเดิมเนาะอันในคลิปนี้ก็จะเป็นหาเซียนนี้เนาะค่ะที่ให้มาตามต่อต่อเนื่องกับสาวๆเนาะเขาเน้นๆเขาเจาะๆเขาตรงๆเลขทุกตัวหมานเฮงแน่นอนค่ะในคลิปนี้รับเอาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางต่องวดกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของแมวน้อยนำโชคเนาะคะสำหรับเข้าแล้วสามงวดติดเนาะของแมวน้อยนำโชคผู้ใดที่รอคอยติดตามอยู่เตรียมตัวแคปหน้าจอเนาะไปต่อกับงวดที่สี่ขอให้เฮงๆปังๆต่องวดขอให้ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภนำดีใจด้วยเนาะค่ะสำหรับผู้ใดที่ตามผู้ใดที่ได้เนาะแมวน้อยนำโชคเข้ามาแล้วสามงวดติดเนาะค่ะสามงวดติด เอาที่สามเจ็ดเนาะค่ะตรงๆค่ะแต่อาจจะบ่แม่นตัวเน้นเนาะไปเน้นที่สี่เจ็ดกับสองเจ็ดขามสามเจ็ดเนาะแต่ว่าเข้าเน้นๆอ่าเข้าตรงๆเลขบ่ต้องกลับเนาะสำหรับสามเจ็ดงวดที่แล้วเข้าห้าเจ็ดตัวกลับเป็นตัวเน้นอันนี้งวดก่อนหน้านั้นเข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะวันนี้งวดที่สามสามงวดติดสุดยอดมากค่ะในในเดือนนี้เนาะถือว่าเดินดีมากของแมวน้อยนำโชคเนาะตามต่อค่ะต่องวดค่ะสำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดของแมวน้อยนำโชคเนาะเด่นที่สามกับหกค่ะเด่นบนล่างสามกับหกสองตัวให้ที่สามหนึ่งสามสามสามห้าสองหกแปดหกเจ็ดแปดเอ่อเจ็ดหกเน้นที่สามหนึ่งสามสามแปดหกแล้วก็เจ็ดหกค่ะเลขสามตัวให้ที่สามสามหนึ่งสามแปดหกค่ะเน้นทั้งสองหางเนาะ อ่าเด่นที่สามกับหกค่ะสองตัวเน้นที่สามหนึ่งสามสามแปดหกแล้วก็เจ็ดหกค่ะของแมวน้อยนำโชค อ่าตามต่อ ตามติดกันเลยเนาะของแมวน้อยนำโชคต่องวด สามงวดติดแล้วมาเบิ่งงวดนี้งวดที่สี่ขอให้ติดติดเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากแมวน้อยนำโชคหลายๆเนาะค่ะที่ให้มาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามรอคอยของทุกๆเซียน ใครที่รักเดียวใจเดียวได้แน่นอนเมื่อคืนแม่นบ่ อย่าว่าบ่ตามเด้อตามค่ะ <laughs> แม่นบ่ อ่ะตามต่อค่ะต่อของบ่อพาโชคค่ะนี่ก็ปังสุดๆเข้ามาละสองงวดติดนะคะสองงวดติดสุดหรูสุดยอดมาเลยค่ะ เด่นสองร่องที่เก่าเข้าที่ตัวรองเนาะแล้วก็เข้าที่ตัวจับคู่เป็นตัวกลับเนาะให้แปดเก้าออกเก้าแปด แต่ก็เข้ามาแล้วสองงวดติดเนาะ งวดที่แล้วเข้าเน้นๆ เข้าเน้นๆตัวกลับเนาะของบอพาโชคงวดนี้ก็เหมือนเดิมค่ะเข้า ตัวจับคู่อาจจะเป็นตัวเน้นแต่ว่าปังสุดๆเนาะของบอพาโชคต่องวดค่ะ ตามต่อค่ะลาวพัฒนาวันพุธ สายวิ่งลูดเด่นบนล่างงวดนี้เด่น เด่นมาสามตัวเนาะ ให้แปดเก้าแล้วก็ศูนย์แต่ว่าเด่นที่ศูนย์ค่ะ เด่นศูนย์ร่องที่แปดกับเก้าสองตัวให้ที่แปดเก้า เก้าศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่งเน้นที่เก้าศูนย์กับศูนย์หนึ่งค่ะ งวดนี้เลขบ่หลายหางเนาะแต่ว่าติดเบิ้ลที่แปดแปดเก้าเก้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์เนาะค่ะ เด่นศูนย์ค่ะงวดนี้ของบอพาโชค สองตัวเน้นที่เก้าศูนย์กับศูนย์หนึ่ง เด่นศูนย์ กราบขอบพระคุณบอพาโชคอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันเนาะค่ะ ขอให้ปังๆต่องวดค่ะดีใจด้วยสำหรับผู้ใดที่ได้ผู้ใดที่ตามบอพาโชคอ่ะรักเดียวใจเดียว ห้ามหลายใจเนาะ <laughs> ไปต่อ มาต่อของนับเงินค่ะแหมของคุณนับเงินกับเขาที่สองงวดติดเนาะค่ะเข้าสองงวดติดไปเน้นที่แปดสามซะส่วนมากเนาะ เขาที่ตัวจับคู่เจ็ดสามค่ะแต่ว่าเลขของนับเงินกับหลายหางเนาะค่ะให้มาแค่หกคู่ สี่คู่หกเออห้าคู่นะคะ แนวทางของบของนับเงินกับเขาที่ตัวเด่นเด่น เด่นที่แปด สายวิ่งรูด ได้ ผ่านแน่นอนเนาะค่ะแล้วก็ตัวจับคู่ให้ที่เจ็ดสาม ถือว่าวิ่งได้ทั้งบน จับคู่ได้ทั้งล่างเนาะ ตามต่อค่ะวันพุธ วันพุธลาวพัฒนาต่องวดของนับเงินเนาะค่ะสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้เด่นสี่รองที่หนึ่งค่ะ เด่นที่สี่รองที่หนึ่งสองตัวให้ที่สี่ห้าสี่เจ็ดสี่หกสี่แปดแล้วก็เจ็ดเจ็ดค่ะ เน้นที่สี่เจ็ดกับสี่แปดค่ะ ตัวเน้นเนาะของบอกของนับเงินต่องวดวันพุธที่สิบกันยายนเนาะเด่นที่สี่สองตัวเน้นที่สี่เจ็ดสี่แปดค่ะเน้นแค่สองหางเนาะให้มาหาหาคู่หาหาง แนวทางของนับเงินกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ของคุณนับเงินที่ให้มาเนาะขอให้ เอฟ ซี ปังๆไปนำกันใครที่ติดตามอยู่ มาตามต่อของคุณมาดามค่ะ คุณมาดามปังสุดๆค่ะ เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เข้าเน้นๆเนาะอาจจะเป็นตัวกลับให้เจ็ดสามให้เจ็ดสามเขาเขาที่เน้นๆเต็มๆเลยเนาะค่ะ ของคุณมาดามใครตามผู้ใดตามผู้ใดยังรอคอยตัวเลขแนวทางอยู่อ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอเนาะของคุณแม่มาดามตามต่อค่ะสำหรับลาวพัฒนาวันพุธเนาะของคุณมาดามเข้าอ่าสายวิ่งสายรูดนะคะงวดนี้เด่นที่สามกับสี่เด่นที่สามรองที่สี่สองตัวให้ที่แปดสามแปดสี่หนึ่งสามหนึ่งสี่เน้นที่แปดสามกับหนึ่งสามค่ะเบิ้ลที่สามสามกับสี่สี่สามตัวให้ที่สี่แปดสามสี่หนึ่งสามสี่สามสี่เน้นที่สี่แปดสามกับสี่หนึ่งสามค่ะสำหรับเลขสามตัวเนาะเน้นสองหางกับแนวทางลาวพัฒนาของมาดามคำนวณตามต่อค่ะเขาเน้นๆค่ะของคุณมาดาม เด่นที่สามเนาะค่ะยังเด่นเด่นมาที่สามสองตัวเน้นที่แปดสามหนึ่งสามสี่สามตัวเน้นที่สี่แปดสามสี่หนึ่งสามของมาดามคำนวณมาต่อที่ลับนางฟ้าอ่างวดนี้สาวๆเฮงกันปังๆกัน กันทั่วหน้าเลยเนาะสาวสาวสาวลาวพัฒนาของเอ่อเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะเด่นที่สามจับคู่เข้าที่สามเจ็ดเนาะอาจจะบ่แม่นตัวเน้นอาจจะบ่แม่นตัวเจาะแต่ว่าจับคู่เข้าจับคู่ผ่านเนาะค่ะดีใจด้วยสำหรับผู้ใดที่ตามของลับนางฟ้าอยู่ตามต่อค่ะขอให้ปังต่องวด เอฟ ซี มันมาเฮงๆต่องวดสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้เด่นที่สี่กับเจ็ดค่ะของเลขลับนางฟ้าสองตัวให้ที่สี่แปดเจ็ดแปดสี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เน้นที่สี่แปด เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดหนึ่งค่ะ วันนี้เน้นสามหางเนาะ เบิ้ลที่สี่สี่กับเจ็ดเจ็ด สามตัวสามหางให้ที่เจ็ดสี่แปด เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดเจ็ดสี่ เน้นที่เจ็ดสี่แปดค่ะสำหรับเลขสามตัวของเลขลับนางฟ้านะคะ เด่นที่สี่กับเจ็ด สองตัวเน้นที่สี่แปด เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดหนึ่งเนาะของเลขลับนางฟ้าตามต่อตามติดใครที่ชอบผู้ใดที่รอคอยตัวเลขแนวทางอยู่ แคปหน้าจอนะคะ เดี๋ยวแอดจะเรียงให้เนาะ แคปหน้าจอเอาแล้วกันเนาะคะของเลขลับนางฟ้าแล้วก็ของคุณมาดาม อ่า แคปหน้าจอเนาะ แมวน้อยนำโชคค่ะ เด่นสามยังมาอยู่เนาะสามยังมาอยู่ของมาดามก็สามมา แมวน้อยนำโชคก็สามมา บอพาโชคค่ะ บอพาโชคเด่นศูนย์อ่ะของนับเงินเด่นที่สี่อ่าลองจับตามองว่าห้าสาวนี้จะมันจะเฮงไปกับเซียนใด อ่าในคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางจากทางหาเซียนอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ล็อกกิ๊กนะเด้อฝากกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ